ผักชีใบเลื่อยปลูกง่าย ใครๆก็ปลูกได้จ้ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เฟื่องฟ้าก็พามาดู ต้น ผักชีนะคะ หรือว่า ยี่หร่าเนาะ เรียกเขาหรือว่าเขาเรียกผักชีใบเลื่อยนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ กำลังงอกแล้วจ้ะกำลังโตเลยจ้ะ วันนี้เฟื่องฟ้าก็จะมา เอา ต้นไม้นะต้นไม้ใบหญ้าเนาะ ที่มัน ขึ้นมาเป็น วัชพืชเนาะ เอาออก นะคะ ก็โตนะคะโตเร็วอยู่ คือก็ไม่ได้ ตรงนี้ไม่ได้ปลูกนะจ๊ะ คือมันจะเป็นต้นเก่านะจ๊ะนี่มันจะมีต้นเก่าอยู่ต้นหนึ่ง แล้วก็เจ้าจะออกดอก แล้วก็จะเป็นเม็ดเนาะ เป็นเม็ดแล้วมันก็จะร่วงมานะตอนนี้มันก็จะต้นจะเพตรงนี้นะจ๊ะ เพ กิ่งดอกนะก็จะออกดอกตรงนี้แล้วก็ แผ่มาแล้วเม็ดมันก็ร่วงตรงนี้นะจ๊ะ เต็มเลยนะจ๊ะนี่เพื่อนๆอันนี้เราก็สามารถ แยกไปปลูกนะ อันนี้มันจะถี่เกินไปนะคะเนาะเพื่อนๆ ถ้าว่าเอาไว้ทั้งหมดนี้มันจะถี่เกินไปเนาะ เดี๋ยวว่างๆก็จะมาเอาแยกไปปลูกนะ แยกไปปลูกที่อื่นบ้าง ต้นมันจะได้ใหญ่นะจ๊ะ นี่นะคะมันก็จะงอกมาเรื่อยเนาะ โอ้ยตรงนี้ก็ ต้นใหญ่เลยจ้ะ กำลังเยอะเลยเนี่ยถี่ตึ๊บเลยเนาะ <laughs> งอกดีเนาะ ตอนนี้ต้นเก่ามันก็คือว่า ถอนทิ้งไปแล้วนะจ๊ะเพราะว่ามัน ใบมันเหลืองนะจ๊ะเนาะ ก็เลยเอาลูกมันเอาไว้ดีกว่านะจ๊ะเนาะเดี๋ยวมันก็โตจ้ะ นะคะมันจะงอกไปเนี่ย ตามนี่นะจ๊ะ ร่วงไปตาม กระถางนะจ๊ะตอนแรกก็ปลูกอยู่บนกระถางนี่แหละเนาะ ตอนแรกก็ต้นแม่มันก็อยู่ต้นกระถางนี่แหละ ตอนนี้ก็เลย ถอนออกไปแล้วนะจ๊ะ เพราะว่า ใบมันต้นมันแก่นะจ๊ะเนาะ แล้วก็เอาต้นเล็กๆนี่มันเอาไว้นะจ๊ะนี่ กำลังงามเลยจ้านะคะเนาะนี่ ใช้ได้เลยเนาะ แต่ว่ามันก็ยัง ต้องรอมันโตกว่านี้สักหน่อยนะจ๊ะนี่มันก็จะถี่ขึ้นไปแล้วเนาะจ๊ะ